สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง Vanilla-MilkShake อยู่กับผมในเกม PB นะครับ วันนี้ผมจะมีเทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆ เรื่องการยิงลูกซอง เพื่อนๆ บางคนหรือหลายๆ คนมีการยิงลูกซองแบบบางคนอาจจะสับคล่องแล้วหรือยังสับไม่คล่อง แต่ที่เพื่อนๆ หลายๆ คนติดก็คือ บางคนสับคล่องแล้ว แต่การโยกยังไม่คล่องอะไรอย่างนี้นะครับ ผมมีเทคนิคมานำเสนอเพื่อนๆนะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ โดย การยิงลูกซองของผมก็คือ ผมมีวิธีของผมก็คือ การเปลี่ยนปุ่มโดยการใช้ปุ่ม Space Bar เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปตั้งกันในเกมครับ พูดถึงเรื่องฉายา ผมจะใช้ฉายามือสังหารลับ หรือความเสียหายระยะไกลเลเวล 4 จะเป็นฉายาแรกในการใช้ลูกซองของผม ฉายาต่อไปจะเป็นมือทำลายเลือดเดือด หรือความแม่นยำบวก3นะครับ เป็นฉายาของลูกซองโดยตรงอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นลูกซองกันแบบไหนนะครับ แต่ผมเล่นลูกซองแบบนี้ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย เพราะว่า ปืนลูกซองนะครับ ผมไม่ใช่สายลูกซองนะครับ ผมก็ ไม่มีลูกซองดีๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมมา ตั้งค่าปุ่มในเกมให้ดูนะครับ ขออนุญาตลดเสียงนะผมเป็นคนเล่นเกม PB เสียงดังมากนะผมฟังเสียงเป็นหลักนะครับ ผมฟังเสียงก๊อตมากนะ พูดเล่นนะพูดเล่น การยิงธรรมดา 3-1 นะครับ 3-1 แล้วผมจะมาตั้งค่าให้ดูนะครับ โดยการ ใช้อาวุธของผมจะกด Space Bar ความสามารถ EXT ของผม ยังเพิ่งตั้งเดี๋ยวงงนะครับ กระโดดใช้ B นะ ของผมใช้ B แล้วก็ อาวุธหลักของผม จะใช้เป็นคลิกซ้าย เลข 3 ผมจะใช้เป็นคลิกขวา แล้วมาตั้งค่าดูเอา มีปุ่มที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ก็คือความสามารถ EXT ของผมจะเป็นเลข 1 นะ โหมดใช้งานผมจะเป็นเลข 3 เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันครับ
Headshot.
ก็คือเพื่อนๆหลายคนมีปัญหาเรื่องการยิงลูกซองไม่คล่องอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆยิงกันคล่องแล้วแม่งสับโคตรไวเลยอะไรอย่างนี้ แต่โยกยังไม่คล่องมีปัญหานิดหน่อยอะไรครับ แต่ผมมีวิธีของผมอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
Chain headshot.
ก็คือการกด Space Bar ในการยิง แล้วก็การสับเมาส์นะครับ ก็คือเขาต้องขอโทษต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าผม กล้องถ่ายมือของผมมีนะครับเนี่ยผมถืออยู่เลยนะตอนทำเนี่ย แต่กล้องมันไม่โฟกัสอ่ะผมก็เลยถ่ายเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบแอบเปิด macro หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ คือไม่ใช่นะครับ โปรแกรม macro ผมก็ลบไปแล้วนะ เพราะว่าผมฝืนใจไม่ให้ตัวเองใช้ macro ในการเล่นนะ ก็เป็นแบบนี้แหละ ก็คือฟังเสียงปุ่มเอานะ ผมไม่ได้โกหก ก็คือการยิงของผมก็คือ Space Bar ในการยิง คือเนี่ยกด Space Bar แล้วก็คลิกขวาในการสับ คลิกขวาเป็นเลขแทนเลข 3 คลิกซ้ายแทนเลข 1 ใครยังไม่คล่องนะครับ เดี๋ยวลองทำช้าๆ ไปพร้อมกันได้เลยนะ กด Space Bar คลิกขวา คลิกซ้าย Space Bar คลิกขวา คลิกซ้าย ลองงี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเริ่มคล่องแล้วก็เพิ่มความเร็วอีกหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ถ้าใครเริ่มคล่องแล้วก็ลองไวๆกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ ถ้าใครเริ่มคล่องแล้วก็ ลองยิงลูกซองแบบปัญหาที่เราเจอนะครับ ยังไงครับยังไงถามว่าปัญหาที่เราเจอมันเป็นยังไง ก็คือสมมุติว่า เรามีปัญหาเรื่องการยิง สมมุติว่าเรายิงอย่างเงี้ยยิง snap ยิง snap ยิง เรามีปัญหาเรื่องการสับอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะแบบยิงอย่างเงี้ยสับสับสับ นั่นแหละน่าจะเข้าใจนะ เห็นปะ เรื่องเนี้ย ก็คือให้คุณผู้ชมลองก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็คือลองยิงช้าๆก่อนนะ ถ้าคล่องแล้วก็ลองใหม่ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ ผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะ งั้นก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ